โอเค One, two, three. Miss Grand Thailand.
Sit down, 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 sit down.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Old City นะคะ หรือบาตาเวียนะคะ ซึ่งเป็นลานกิจกรรมของคนอินโดนีเซียนะคะ เทียบกับสยามสแควร์บ้านเราประมาณนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ล้อมรอบไปด้วยผู้คนมากมายที่กำลังจะปั่นจักรยานเดินเล่นกันเต็มไปหมดเลย ตอนนี้น้องเว้งกำลังปั่นจักรยานอยู่นะคะทำตามแบบวัฒนธรรมของคนอินโดนีเซียที่มาเช่าปั่นจักรยาน แล้วก็ระหว่างที่เรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี้ย หันไปทางนี้ดูได้ไหมคะ มีคนมุงอยู่เต็มเลย เด็กน้อยมุงกันอยู่เต็มเลย แล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าเราเป็น artist มาจากต่างประเทศ นะคะ ก็คง ห้ามไม่ให้เข้าใจอย่างนี้ได้ยาก เพราะว่าหน้าตาสวยนะ ได้เลยเย้ I love Indonesia. ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อย One, two, three. Miss Grand Thailand.
อาหารยังไม่มาเลยอ่ะออดอ้อนอาหารกันหมดแล้วเนี่ย กินอาหารว่างก่อนนะครับ หิว
It's getting late, I'm drifting away, but I know you're not the type to stay.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
แกรนด์อินโดนีเซียค่ะในเมืองจาการ์ตาค่ะ
Grand Indonesia นะคะตรงนี้ เห็นไหมข้อมูลเป๊ะ จะบอกว่า ตรงนั้นก็ Dior ตรงนู้นก็แหล่งแฟชั่น ตรงนู้นก็แฟชั่นสปอร์ต
ค่ะ
โอ้โหหรูหรามากหมาเห่ามาก อารมณ์เหมือนแบบว่าพารากอนบ้านเราอะไรประมาณนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แต่ เราจะไม่เข้าไป
เราจะไป street food
ข้างในค่ะ เราจะพาไปดูนู่นเลย
เราจะไป food เลยค่ะ
สตรีทฟู้ดค่ะ ไป
โอ้
ไป
รับนักท่อง
เราเขาขับแบบ
ออโต้
อย่างเงี้ยแหละเลิศมาแล้ว ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกูมีบากัสเปเดสกิล่าแต่เราคิดว่า มันจะไม่ได้กินปลาหมึกแล้วผมกูจะหายหมดแล้ว
ร้อนเลย
คือด้วยความสามารถในการพยายามพูดภาษาอังกฤษเป็นสำเนียงอินโดนีเซียที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่าในนี้มีกุ้งอยู่ มีปลาอยู่ แล้วก็มีหมูอยู่ ก็คือ mix กันอะ ลองชิมแบบไม่จิ้ม
ไม่ถ่ายแอปเดี๋ยวโดนด่าอีก
บ้าง
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ได้ถ่ายทันไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาแบบเมื่อกี้ เอา
อ่าฮะ She's so famous in Indonesia. Last night I went to see preliminary Indonesia. Woo! มันคือไก่
มันเหมือนปาปริก้าเหมือนกลิ่นปาปริก้าเลยค่ะ Is this paprika?
อันนี้
Like paprika sauce? Yeah, could be.
อารมณ์แบบว่ามันมีมะนาวอะหนู แล้วก็กินกับแป้งอะไรสักอย่าง แต่ตัวนี้มันเป็นแบบอารมณ์ไก่ spicy อะ
ซอสซีอิ๊วดำ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะแต่เผ็ดมากเลย ค่ะ
I love this one.
อยากให้เห็นหน้าคุณแบงค์ อร่อยค่ะแต่เผ็ดมากเลยค่ะ
แบงค์ด่วนอร่อยมาก
ไม่อร่อย
ร้อยแรง This is me.
My boyfriend.
Ah, you my friend. นี่ มีรูปคู่กับไบร์ทวินนะจ๊ะ ก็จะค่อนข้าง famous ในอินโดนีเซียนิดนึง
Type to stay. When out with your friends, disappear after 10. God knows when I'll see you again. Try to find another reason.
ค่ะเมื่อสักครู่เราก็ไปเดินสตรีทฟู้ดกันมานะ ได้ไป test หลายร้านเลยส่วนใหญ่มีคล้ายๆกันเกือบทุกร้านก็คือข้าวไก่ทอด เขาจะเรียกว่า ayam penyet เป็นลักษณะของข้าวไก่ทอดอะที่แบบ คนนิยมกินมากๆเลยนั่งกินในร้านเลยก็มีอะไรก็มีอากาศก็จะร้อนนิดนึง แล้วก็ควันขโมงโฉงเฉงอารมณ์เหมือนบ้านเราเลย รู้สึกว่ามาอินโดเหมือนความมีความอินเดียผสมความเป็นไทย รสชาติของอาหารอินโดก็จะใกล้เคียงกับอาหารไทยเน้นเค็มเยอะหน่อย เค็มเผ็ด นะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยปกติอะน้ำตามบ้านเราอะที่มีความหวานอะไรเงี้ยพวกน้ำเชื่อน้ำอะไรนะน้ำผลไม้น้ำชาที่นี่ก็จะหวานเหมือนบ้านเราเลยเพราะเคยไปกินที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีคือเขาจะหวานน้อยไงที่นี่หวานมากเหมือนบ้านเราเลย แล้วก็แจ็คพอตกินอะไรนะ ชาลิ้นจี่เจอฝอยขัดหม้ออยู่ข้างล่างก็เลยเลิกเลย เดินขึ้นห้างเลย แล้วก็เมื่อกี้ไปลองกิน สองร้านร้านหนึ่งลักษณะเหมือนคล้ายๆลูกชิ้นทอดนะคะ ก็อร่อยดีเค็มๆเนาะก็โอเค แล้วก็อีกร้านหนึ่งอร่อยมาก คือให้เป็น the best of Indonesia เลยก็คือร้านไก่สะเต๊ะนะคะ อยู่คล้ายๆตลาด เป็นแบบลักษณะน้ำราดดำๆอ่ะอร่อยมากนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นรสเผ็ด กินด้วยกันทั้งคู่เป็นไก่ แล้วก็มีผสมเนื้อแพะด้วยอร่อยดี แล้วก็ไปเจอคนอินโดนีเซีย บอกรู้จักมิสแกรนด์ไหมรู้จักมิสแกรนด์แบบเฮฮากันใหญ่เลยแล้วบอกชอบอิงฟ้า อิงฟ้า ชอบไบรท์วิน คนอินโดรู้จักคนไทยเยอะนะ ดาราไทยฮิตนะ famous มากในแถบนี้นะคะ ก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าคนอินโดอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้เลยสัมผัสได้ถึงความเป็นอินโดนีเซียคืออารมณ์เหมือนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นอะคนอินโด welcome มาก คนอินโดเหมือนเป็นประเทศที่คนใจดี แล้วก็จะ เห่อดารานิดนึงเนาะ จะมีความแบบว่าถ้าแต่งตัวแปลกๆมาเขาก็จะขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็สนุกดีนะ รู้สึกว่ามาเที่ยวเมืองนี้รู้สึกเหมือนมาอยู่บ้านเรานั่นแหละ รู้สึกว่าเป็นประเทศที่มีความ welcome แล้วก็ผู้คนใจดีค่ะ คิดว่าก็อยากมาอีกนะ สนุกดีค่ะ